สวัสดีครับ ก็คือจักรยานไฟฟ้านะครับผมที่ขับได้ทุกเพศทุกวัยนะครับสำหรับผมก็
Wow.
ซื้อมา ในราคาไม่เท่าไหร่นะครับออปชั่นเพียบนะครับผมราคาถูกนะครับมีออปชั่นต่างไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจักรยานไฟฟ้านี่ราคาเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับครับก็จักรยานไฟฟ้าตัวนี้นะครับก็ซื้อมาจากออนไลน์นะครับ นี่ก็จะมีที่ให้มาก็จะเป็นที่จับโทรศัพท์นะครับจับโทรศัพท์นี่ จะชาร์จแบตได้นะครับตรงนี้จะเป็นรูเสียบ USB นะครับผม เอาไว้เสียบนะครับผม น่าจะมองเห็นแหละเนาะ <laughs> ฟังก์ชันเพียบเลยนะครับผม ผู้ใหญ่ขี่ได้เด็กก็ขี่ได้นะครับเด็กประมาณ 7-8 ขวบขี่ได้นะครับผมตรงนี้ นี่เปิดไฟนะครับ ตัวนี้มีไฟท้ายด้วยนะครับผมไฟท้ายนะ เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับไฟท้ายเวลาเรากด เบรกนะครับก็ แรงเหมือนกันครับ และข้อดีของจักรยานตัวนี้ก็คือมันก็คือจักรยานเนี่ยครับเวลาแบตหมดหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยเราสามารถที่จะปั่นได้นะครับปั่น แต่อาจจะฝืดหน่อยอาจจะหนักหน่อยเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์นะครับผม เป็นมอเตอร์ มอเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับผมจะอยู่ตรงช่วงนี้นะ เราก็จะมาปั่นได้ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีความ safe หน่อยนะครับผมสำหรับการใช้งานนะครับจะมี2จุดนะครับก็คือตัวนี้ตัวบิด ก็เหมือนออกแนวฟิลเนี่ยแหละครับผมบิด ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับคือตัวสตาร์ตตรงนี้นะครับ นี่เราก็เปิดปิดนะครับผม บิดได้ มีแตรด้วย กดแตรได้ด้วย นี่แหละครับผม ออปชันนี่ก็เพียบนะครับ ราคาคุ้มค่านะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ ที่คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้าไปคลิกดูกันก่อนได้นะครับผม มีหลายราคานะครับ แต่คุ้มค่าแน่นอนนะครับผม สำหรับท่านที่ไว้ปั่นในหมู่บ้านนะครับปั่นเล่นก็ได้แล้วก็ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดได้นะครับ เบาะตัวนี้เสริม ยกขึ้นได้นะครับปรับระดับขึ้นได้นะครับสูงต่ำตามระดับผู้ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับแฮนด์ก็เหมือนกันนะครับปรับสูงปรับต่ำได้และที่สำคัญครับเราสามารถ พกไปไหนก็ได้นะครับผม เราพกไปไหนก็ได้นะครับเพราะว่าจักรยานตัวนี้พับได้นะครับ จะมีข้อพับอยู่ตรงนี้นะครับสามารถพับแล้วก็ยก ออกแนวไปเป็นแคมปิ้ง ไปเที่ยวแคมปิ้งนะครับผม พกไปได้เลยครับตัวนี้ น้ำหนักก็ยกได้สบายๆนะครับสำหรับท่านผู้ชายนะครับผมแต่สำหรับท่านผู้หญิงก็จะหนักๆหน่อยนะครับผม รีวิวแค่นี้แหละครับผมสำหรับจักรยานไฟฟ้า ขอบคุณนะครับ